โอเคครับ สวัสดีครับผมต้นนะครับ ก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับ วงการ เอ็น เอฟ ที แล้วกันนะครับ ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยถนัดเรื่องงานศิลปะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะ พูดในเชิงเทคนิคการใช้งาน ตัวเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ที มากกว่านะครับ โอเค ก็มี เพื่อนๆคอมเมนต์มากันเยอะนะครับว่า เวลาเราขายงานได้เนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้ได้เงินบาทออกมาใช้นะครับ อ่าพอดีว่าวันนี้นะครับวันนี้ผมขายงานได้ชิ้นหนึ่งพอดี เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูว่า พอผมขายเสร็จแล้วเนี่ยผมจะโอนเงินหรือว่าเอาไปแลกเปลี่ยนยังไงถึงจะได้เงินบาทมานะครับโอเคก็ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ คอลเลกชันของผมก่อนก็ฝากไว้ด้วยนะครับคอลเลกชันนี้นะครับ อ่าเข้าไป ก็จะ ทำแบบสไตล์เกี่ยวกับเอเลี่ยนนะครับผมชอบเอเลี่ยนพิเศษแล้วผมก็ ทำเป็นงานอดิเรกครับก็มีคนนึง เมื่อตอนประมาณช่วงเที่ยงเขามาซื้อไปนะครับชิ้นหนึ่ง อ่าก็เป็นชิ้นแรกของผมนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูในอีเมล อ่าเดี๋ยวดูดูคอลเลกชันผมก่อนคอลเลกชันของผมก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็พอขายได้แล้วเนี่ยมันก็จะเข้ากระเป๋า อ่า MetaMask ของเราทันทีเลยนะครับแล้วแล้วก็มันจะโชว์ให้เราเห็นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมขายไปผมก็ อ่าเป็นคอลเลกชันที่มีค่า royalty อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนเนี้ยผมได้เงินมาในส่วนที่เขาหักค่า royalty ไปแล้วอย่างไอ้ค่า royalty ตรงนั้นน่ะต้องรอทาง รอ OpenSea เขาดำเนินการก่อนแล้วเขาจะโอนมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูที่ อีเมลก่อนถ้าเราผูกอีเมลไว้เนี่ยครับเวลาเราขายงานเสร็จแล้วเนี่ยเราขายงานได้แล้วเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมา เตือนเรานะครับว่าโอเคงานคุณขายได้แล้วนะเนี่ยครับในหน้าเนี่ยครับอ่า เราก็สามารถเข้าไปดู ตรง item ตรงนี้ได้ว่าเราขายชิ้นไหนไป ราคาเท่าไหร่ ไอ้ส่วนตรงเนี้ยที่ผมขายได้นะครับเป็นการที่ผมไปโปรโมทใน Twitter นะครับ พอผมไปโปรโมทไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีนักสะสมคนหนึ่งครับสนใจงานของผมแล้วก็มาซื้อไปนะฮะนะครับในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า อี ที เอช นะครับ ประมาณนี้ อ่าแล้วทีนี้ ผมจะถอนออกมาเป็นเงินบาทได้ยังไงก็คือขั้นแรกเราต้องมี อ่ามีมีบัญชีที่เป็น Exchange ของไทยนะครับ Exchange ของไทยเนี่ยมันจะทำหน้าที่ อ่าแลกเปลี่ยนระหว่าง เงินบาทกับคริปโตนะครับอ่า เงินบาทกับคริปโต ถ้าเป็น Binance เนี่ยเราจะไม่สามารถ ไม่สามารถแลกออกมาเป็นมาเป็นเงินบาทได้นะครับ ต้องใช้ Exchange ของไทยเท่านั้น ที่ผมแนะนำก็คือ พวก Satang Pro แล้วก็ Bitkub อะไรพวกนี้ครับ มีหลาย Exchange อยู่นะครับ ก็ไปดูกันว่า Exchange ไหนมันเหมาะสมกับเรา แต่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ Satang Pro นะครับ เพราะว่ามันยืดหยุ่นในการทำธุรกรรมมากกว่านะครับ มันสามารถใช้ chain chain ที่มัน ค่าธรรมเนียมถูกๆได้นะครับ ผมไม่ต้องจำเป็นต้องโอนที่ราคาแพง โอเค ก็ เดี๋ยวเปิดตัวแอป MetaMask ขึ้นมานะครับ MetaMask ในมือถือ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ MetaMask ในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า ผมผมกลัวเรื่องความปลอดภัยอยู่ ตอนนี้ผมสั่งตัว Hardware Wallet ที่มันเชื่อมกับ MetaMask ไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มา พอมันมาเนี่ยผมก็จะเอาอ่า seed phrase ของ MetaMask นะครับ ไป Recovery ในตัว อ่า Hardware Wallet แล้วก็เอา Hardware Wallet ที่ผมใช้ seed phrase Recovery เนี่ยไปเชื่อมต่อกับไอตัว MetaMask อีกทีนะครับ เพื่อใช้งาน โอเค ก็ โอเค ก็เปิด MetaMask ขึ้นมานะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเงินของผมนะครับ คือเนี่ยผมต้องการโอน ไปยัง Satang Pro เพื่อแลกเป็นเงินบาทออกมา ผมก็จะกด send ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเราต้องมีที่อยู่ในกระเป๋า Satang Pro ของเราก่อนนะครับ อ่า เราจะฝากเหรียญ อี ที เอช เข้าไปที่ Satang Pro เราก็ไปที่อ่า คริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็ search อี ที เอช นะครับ อ่า Ethereum อ่า เราก็ต้องตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ในที่เนี้ยเราต้องเลือก chain ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือไอตัว MetaMask เนี่ยมันเป็นมันมันจะใช้ Ethereum บน chain ของ ของตัว Ethereum เอง อี อาร์ ซี ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกที่ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ไอ chain เนี่ยเวลาเราโอนมันก็จะเสียค่าธรรมเนียมแพงหน่อย แล้วก็ผมก็คัดลอกนะครับ คัดลอกอ่า address ของกระเป๋าใน Satang Pro นะครับ อืม ไปต่อ ผมก็กลับไปที่ MetaMask ครับ แล้วก็ กดกด send นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยครับตรงเนี้ย เขาก็จะให้ใส่ public address นะครับผมก็จะใส่ที่ผม copy มาเมื่อกี้ลงไป อ่า ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบตรวจตรวจสอบว่าเราจะโอนถูกต้องหรือเปล่านะครับก็คือ ที่ผมทำก็คือตรวจสอบสามตัวแรกกับสามตัวหลังนะครับ ว่ามันตรงกันไหม อ่าผมตรวจสอบแล้วนะครับก็ตรงกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็กด next ครับ อ่า ผมก็จะโอนไป อ่าโอนไปเยอะสุดเลย โอเคก็ได้ประมาณ สามสิบสามเหรียญนะครับได้ประมาณสามสิบสามเหรียญอ่า กด next ไปอีกทีครับ อ่า อ่าก็มี ที่ที่ที่จะได้รับก็ประมาณสามสิบสามเหรียญแล้วก็ที่เราต้องเสีย แก๊สฟรีอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า เหรียญนะครับสำหรับการโอนครั้งนี้ครับ โอเคก็ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กด send ครับ อ่า ก็รอ transaction confirm นะครับ เราก็มาดูครับว่าไอตัว transaction เรามัน confirm หรือยัง ตัวนี้ก็รอรอก่อนนะครับ อ่า confirm แล้วนะครับอ่า transaction ตัวนี้ confirm แล้ว ทีนี้ผมก็จะกลับไปที่ Satang Pro แล้วผมก็ไปเช็คที่กระเป๋าของผมนะครับว่ามียอดโอนเข้ามาไหมมีคลิปยอดคริปโตโอนเข้ามาไหมนะครับ โอเคมาครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ อี ที เอช โอนเข้ามาในกระเป๋าอ่า โอนเข้ามาใน Satang Pro แล้วครับนี่ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบ บาท อ่าประมาณประมาณนั้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมก็จะ เอาไปขายนะครับเราก็เลือกตลาดครับ นี่เราก็ไป อี ที เอช เลย แล้วทีนี้เราก็กดขายนะครับ อ่าเราก็เลือกราคานะครับนี่เลือกราคาที่เราต้องการขาย อ่า ก็เอาราคาที่ มีคนซื้อนะตอนนี้เลยนะครับ แล้วผมก็กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า กดขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาที่ผมเลือกอ่า เราก็กดขายตอนนี้น่าจะ แมทกันแล้วอ่า เราก็ไปดูเงินสดนะครับนี่เงินสดผมได้เงินสดออกมาแล้วเป็นเป็นตัวเงินบาทนะครับ ทีนี้ผมจะถอน ผมจะถอนเงินบาทนะครับผมก็มาที่หน้าแรกนะครับนี่หน้าแรกนี้เห็นไหมมันจะมีฝากถอน ผมก็กดถอน อ่าถอนเงินบาทตึ๊บ อ่า จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่สิบแปดบาทนะครับ ผมก็กดเอ่อเอา ถอนออกมาหมดเลยแล้วกันนะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็ต้องไปเอาอ่าตัวเลข รหัส two factor เข้ามากรอกตรงข้างล่างนี้นะครับ อ่า two factor Star Pro อ่า ก็กรอกเข้าไปนะครับแล้วก็กดถอนครับ อ่าเดี๋ยวเลือกเลือกบัญชีธนาคารก่อนนะครับในที่นี้ผมเป็นพร้อมเพย์นะครับอ่า กดเข้าไปแล้วก็ กดถอนเลยครับ นี่ครับ อ่าผมต้องไปทีนี้อ่าทีนี้ผมต้องไปยืนยันอ่ายืนยันการถอนในอีเมลของผมนะครับ ก็ไปที่อีเมลที่ผมสมัครนะครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับเขาก็จะให้เรา confirm นะครับเราก็เข้าไป confirm อ่าเราก็เอา two factor มากรอกอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็ยืนยันแล้วนะครับตอนนี้รอเงินเข้านี่นะครับเงินเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ยอดโอนเข้ามาแล้ว หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบแปด บาทนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาอธิบายรายละเอียดอื่นๆดีกว่า ว่าไอตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันใช้เทคโนโลยีอะไร แล้วก็วิธีการทำงานของมันเป็นยังไง การซื้อการขายอะไรเงี้ยครับทำยังไงได้บ้าง โอเค เดี๋ยวไปชมกันคลิปถัดๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ